ก็มีแค่นี้นะครับ ไล่สายลงมาตามนี่เลย ตามล็อกมันอะ แล้วก็ไล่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 ลงมา แล้วก็เสียบนี่ แล้วก็ปาดบังโคลนตามที่ผมว่านี่ ไม่ได้ปาดนะ ตะไบขัด แล้วก็เสียบลงมาขันน็อตล็อกเสร็จเรียบร้อยนะ อยู่กับผม ArmyRacing อีกแล้ว นี่ผมว่าจะมาสอนทุกคนทำสายเบรกนะครับ เป็นแบบนี้นะ สอนเก็บสายเบรกนะครับ แล้วก็ทำให้มันตึงๆนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปติดตามกันเลย เดี๋ยวตัดกล้องไปที่รถกันเลย นี่นะทุกคน วันนี้มาสอนทำสายเบรกให้มันตึงๆหน่อยนะครับ มาดูสิ่งแรกนะครับ ที่จะต้องทำเลยนะ คือต้องไปซื้อสายเบรกมาก่อนนะครับ ไปซื้อสายเบรก หรือกี่นิ้วก็ได้นะครับ ถ้าผมแนะนำนะครับ ให้แนะนำซื้อเป็นสายเบรก 32 นิ้วนะครับ มันจะได้ตึงๆแบบนี้เลย ถ้าเป็นสายเบรก 36 นิ้วนะครับ มันจะยังไงล่ะ มันจะไม่สวยครับ มันจะยาวเกินนะ ถ้าเป็นรถไม่โหลดอะไรนี่ก็น่าจะพอดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะทำยังไงกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ต้อง นี่ใส่สายเบรกนะครับ จากข้างบนเลยนะ ใส่สายเบรกไล่ลงมาตามปกติเลยนะทุกคน มันจะมีล็อกมันอยู่ แล้วก็เสียบลงมานี่นะครับ ลงมาตรงบังแต่นี่ เปิดแฟลชแป๊บ นี่ เสียบลงมาเลยครับ รถก็สภาพเน่าๆนิดนึง ไล่ลงมาแล้วก็เสียบเลยนะครับ เสียบปุ๊บแล้วนะครับ แล้วก็ นี่ ตรงนี้นะครับ นี่ ให้เสียบลงมาตรงนี้นะครับ เห็นไหม มันจะไม่ออกมานี่นะครับ ถ้าแบบปกติไม่ได้ทำมันจะออกมาตรงนี้นะครับ นี่ ประมาณนี้ เห็นไหม แล้วก็เสียบตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันดูเรียบร้อยเรียบร้อยนิดนึงนะครับ แล้วก็เสียบลงมาขันนี่เลยนะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะทำยังไงกัน นี่นะครับ ตรงบังโคลนนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ เห็นไหม นี่ เราก็เอาตะไบนะครับ ถูตรงนี้ออกนะนี่ มันจะมีครีบมันอยู่นะครับ เห็นไหม ตรงเขียวๆนี่ นี่นะครับ ตรงประมาณนี้ครับ ให้เอาตะไบขัดออกนะครับ หรือใครไม่เจาะอันนี้ก็ได้นะ รถใครไม่ได้โหลดไม่ต้องเจาะก็ได้ ขัดตรงนี้นะครับออก นี่ ขัดออกเลยนะครับ ไม่ต้องออกเยอะนะครับ ออกเพราะมันหลบสายได้ครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลย นี่มันทำง่ายๆเองนะครับทุกคน แล้วก็จัดสายเลยชอบแบบไหน ให้อยู่ตรงไหนประมาณไหนตำแหน่งไหนนะครับ นี่เดี๋ยว มันก็จะตึงๆเลยนะครับ ดู อันนี้ผมใช้เป็นสาย32นิ้วนะครับของโมลินเลสซิ่งนะ ประมาณนี้มันก็เอาเรื่องอยู่นะผมว่า ได้อยู่ ผมอาจจะใส่บังโคลนเป็นของตรงรุ่นแบบนี้ดีไหม น่าจะสวยกว่าเนาะอันนี้ของบังลมมันใหญ่เกิน ใส่เรียวๆประมาณนี้น่าจะได้อยู่นะ หลักๆก็มีแค่นี้นะครับไล่สายลงมาตามนี่เลย ตามล็อกมันอะแล้วก็ไล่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 ลงมาแล้วก็เสียบนี่ แล้วก็ปาดบังโคลนตามที่ผมว่าเลยไม่ได้ปาดนะตะไบขัด แล้วก็เสียบลงมาขันน็อตล็อกเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคน โอเคครับฝากติดตามไว้ด้วยนะครับคลิปหน้าเราจะมาสอนทำอะไรครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตอะไรชิ้นไหนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันทุกคนสวัสดีครับ